พร้อม
ศูนย์
อุ้ย
ศูนย์
เค
โผล่หัวก็ไม่ได้หรอ
เหรอโผล่หัวไม่ได้
ทำดิคะ อยากทำหน้าไหน
ทำไมอ่ะ
หนูอยาก
ทำไมโผล่
ทำหน้า
อุ้ยอุ้ยอันนี้อันนี้ปหนึ่งลูก
ก็เป็นเบบีไงออกมาไม่ได้
เอาของอนุบาลมา
แล้วตั้งน้ำขาเข้าไปไม่ได้หรอ
นลิน
งั้นพับไปก่อน
ผิดค่ะแม่ก็บอกว่าทำไม่ได้ก็ข้ามไงคะ
ตอนนั้นเราก็
ได้คำไหนอีก
ทำแต่ตอนนี้ทำก็ไม่ได้หรอ
เออ เนี่ยแหละของเธอ
ใช่
อ่ะอยากเขียนหนังสือ
อ่านดูมา
เสื้อมันคนละตัวแต่นั้น
โรงเรียน
เอออ่ะนอนเขียนเลย
ฝาเสื้อมันเล็กกว่านี่เสื้อตัวเล็กนี้
ลอง
โอ้ย แทงแม่
ทำไมอ่ะ
เอานี่
ก็มันเป็นชุดนอนไง
หนูอยากไปแล้ว
ชุดตอนเล็กก็เล็กเหมือนเองเหรอ
ใช่
อืมเออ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  เออ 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 ถ้าชุดไม่นอนอ่ะจะยาวกว่านี้เหรอ
ใช่
ไอ้ขิงจะเข้า
ก็ไม่ได้
เราก็ทำอย่างนี้ได้ไม่ขิงจังเนาะ เป็นเบบีเหรอ
ใช่
แล้วก็จะโผล่หัวได้ด้วยเหรอ
อืม
ใช่
อื
อืม อื
ม
ม รักอิงจริงๆรักอิง
คิว
Baby,
คิวตัวเล็กอ่ะ
baby,
อ่ะอ้าว
baby, baby, baby,
<laughs> ห่างๆกันหน่อยดิลูก ถูกแล้วแหละ แต่หนูต้องเขียนอย่างนี้ อย่างนี้ อันนี้ โอ้โห โอเคโอเคโอเค
อันนี้ไม่สวย
อ่าอ่าไม่สวย อ่าอ่า
อันนี้สวยกว่า
โอเคโอเค
ของหนูพ่อ
ก็มันดึงออกไม่ได้ไง
F
เห็นไหมดึงออกไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มันเล็กไง
ทีตัวเล็กเขียนเป็นปะ
เปิดกระดุมให้หน่อย
เขียนไม่เป็นก็ข้าม
เออ
มันก็ออกไม่ได้
เปิดให้แล้วไง
เยอะเยอะ
เยอะๆเหรอ
เยอะเยอะเลย
อืม
อิงออกไม่ได้เนี่ยอ่ะเปิดเยอะเยอะสิอิงออกไม่ได้
ดู อิงอย่าขยับสิ
ไม่ได้
ก็บอกแล้วว่ามันตัวเล็กคือตัวเล็ก
ได้
ก็ บอกว่าไม่เอาอิงเข้าไปในท้องอ่ะ
อ่าแม่จะบอกครั้งหนึ่งนะ
อิง
มา
อิง
อันนี้ตัวอะไรคะ
ที่
F
อีกอันนึง
อีกอันนึงเหรอ
อีกอันนึงเดี๋ยวกระดุมขาด
ใช่ไหม นึกออกยัง
แล้วก็เก๋
หรอก
G อะคะ
เดี๋ยวกระดุมข
G
ก็อิงอิงอยู่เฉยดิตัวหนึ่ง
าด
นึกออกยัง ฮะ
โอเค
ป๊าป๊า
นึกออกยังตัวอะไร
แดงแดงแม่โดน
N
แม่ตีเห
หืม
H
รอ
ใช
อ่าตัวนี้อะคะ
่
ป๊าป๊าก็พาอิง
L
no
มาอยู่ในผ้าห่มแล้วอิงก็เป็น
L ตัวนี้
เออใช่ใช่ใช่เอา
เด็ก
I
ผ้าห่มเดี๋ยวนะ
I
เดี๋ยวแป๊บนึงกับป้าปิดนี่ก่อน
มันจะเอาปืนแล้วก็
ถูกป่ะ เนี่ย
เอาไป
D
เอาอิงเข้าในนี้
L หนู L หนูเขียนได้
ในช่องนี้แหละ
อะไร
L หนูเขียน
ดีมัน
L อะเหรอ
ได้
L อ่ะเขียน L
ดู
นี่ไง L อยู่นี่
อ่ะเข้ามานะเข้ามานี้
เพิ่งนึกออกเหรอ ไม่ใช่ นี่มัน L ตัวใหญ่ แม่ให้เขียนตัวเล็กฝั่งเนี้ย
บอก
ค่ะ
L ก็เหมือนตัว
คำ
I ไง L ก็นี่เลยเนี่ย
เอ้ยดีท้องกับป้าแล้ว
K ถูกป่ะ
เบบี
จำได้ยัง
รักชอนเบบีรักฉัน
อย่าอม จำได้ยัง
ชอน รักชอน
จำได้ยัง T อ่ะ T เล็กจำได้ป่ะ จำได้ยัง นึกออกยัง แล้ว U อ่ะ ฮะ จำได้ยัง U ก็ U W ก็ W Y ก็ เนี่ยจำได้ยัง อ่า เอาใหม่
อันนี้ยังไม่ได้เย
Q เหรอ เนี่ย
เบบีดู
นึกออกปะ นึกออกปะ
ดูมืดมืดเลยอ่ะเดี๋ยว
ไม่เหมือนอ่ะ
เออมืดเลยมืด
ไม่เหมือนเหรอ เดี๋ยวแม่ไม่ถนัดละ
ปิดไฟ เอ้ย มืดมากเลยอ่ะ
ทำไมมันมืดอะ
ก็ปิดไฟได้ไหม
อ่ะ เหมือนยัง
มาแล้ว
จะเอาแล้ว
มาแล้ว
ไฟเปิดแล
อ่ะ ครบ้ยัง
ว
ครบแล้ว
จำได้ยังเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ทำใหม่นะ
ใครเปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
อ่าไล่ค่ะ ตัวอะไรหายไปเติม
เอ
หัวไฟ
ตัวใหญ่หรือตัวเล็กเขาเขียนตัวอะไร
ตัวเล็ก
โอเค
มือ
ค่ะ สวย เขียนไปเลย เอกลับหัวอีกแล้วนะลิน กลับปะ เดี๋ยว
กบ
ไหนไหนแม่ลองดูดิ แม่ดูกลับหัวปะ
ปิดไฟไหม
เปิดไฟ
<laughs> นารินเอ้ย
ปิดไฟ
ทำไมชอบเขียนกลับหัวเนี่ย
เปิดไฟ ปิดไฟ
ปิดไฟ